Do you want to know? Well, I think been thinking about you. And I think I have to listen. Because... <laughs> the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come will you come along? And it feels so bright. It's like I was born to นะสาเหตุจากหนี้เสียถ้าเป็นแล้วชีวิตจะเจออะไรบ้างนะครับก่อนที่จะไปบอกว่าชีวิตเป็นแล้วชีวิตจะเจออะไรบ้างเนี่ยนะฮะก็อธิบายกันก่อนว่าเครดิตบูโรเนี่ยผมพูดไปหลายครั้งแล้วแหละถ้าเกิดใครหลายคนฟังผมนานๆจากรู้แล้วแหละเอาเป็นว่าฟังซ้ําแล้วกันนะครับเ,เครดิตบูโรเป็นหน่วยงานที่เกิดขึ้นหลังจากวิกฤตเศรษฐกิจปี40นะครับ หลังจากวิกฤตเศรษฐกิจปี40ซึ่งเครดิตบูโรเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วในต่างประเทศแต่ในเมืองไทยเนี่ยไม่มีนะครับผมเนี่ยสมัยก่อนตอนที่ผมเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่ออยู่ธนาคารเนี่ยตอนวิเคราะห์สินเชื่ออะไรต่างๆนาๆนาเนี่ยผมไม่มีข้อมูลเลยว่าไอ้ลูกค้ารายนี้ของผมฮะเขาเป็นหนี้ที่ไหนบ้างยกเว้นแต่ว่าถ้าเขาเป็นบริษัทนะถ้าเขาเป็นบริษัทเราดูงบการเงินเนี่ย เราจะรู้ว่าเขามีหนี้อะไรที่ไหนบ้างมันจะโชว์ในงบการเงินแต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับไม่รู้เลยไม่รู้เลยเพราะไม่มีเครดิตบูโรเราก็ไม่รู้เลยว่าไอ้นี่มันผ่อนตรงไม่ตรงกับแบงค์อื่นแต่ว่าถ้ามันมีประวัติกับรแบงค์เราเราก็จะรู้ได้แต่กับแบงค์เราแล้วก็ดูจากสเตทเมนต์อย่างเดียวนะครับไม่รู้อะไรเลยนะสมัยก่อนนี่คือไม่รู้อะไรเลยคือแบบเขาเรียกว่าอะไรหลับหูหลับตาให้อะ่ะถ้าเกิด เขาปั่นสเตทเมนต์มาอย่างดีนี่มันก็เลยเสียเสียกันเยอะนะพอหลังวิกฤตปี40วิกฤตต้มยำกุ้งผ่านพน้นกันไปเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มก่อตั้งเครดิตบูโรขึ้นมาใหม่ไม่ใช่มาใหม่สิเริ่มก่อตั้งเครดิตบูโรขึ้นมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยทุกธนาคารเนี่ยก็ใช้บริการเครดิตบโูโรนะเครดิตบูโรเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขามีหน้าที่เพียงแค่เก็บรวบรวมข้อมูลเอาไว้ให้เราเท่านั้น นะเขาไม่ได้เขาไม่ได้ฟันธงว่าห้ามไม่ให้กู้คนนี้นะไม่เขาไม่มีส่วนอะไรในการอนุมัติหรือไม่อนุมัติเลยนะอ่านะเขาไม่มีส่วนเลยนะครับเขามีหน้าที่เพียงแค่เก็บข้อมูลรวบรวมไว้เฉยๆนะแล้วก็สถาบานันการเงินที่เข้าเป็นสมาชิกของเครดิตบูโรก็บางอันก็ไม่เข้าบางอันก็เข้านะเพื่อนเพื่อนบางคนผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับบริษัทที่มันเป็นลิสซ i n g no name อย่างเงี้ย มันก็จะไม่โว์ประวัติในการผ่อนนะผ่อนให้ตายยังไงประวัติดีงไงก็ไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเ,เครดิตบูโรเนี่ยเขามีหน้าที่แค่เก็บรวบรวมข้อมูลไว้เฉยๆนะให้ไม่ให้ไม่เกี่ยวกับเครดิตบูโรเกี่ยวกับธนาคารแต่ทีเนี้ยมันจะมีกฎระเบียบข้อหนึ่งของเครดิตบูโรซึ่งผมเคยทําคลิปไปแล้วก็คือว่าเครดิตบูโรเนี่ยถ้าธนาคารเช็คเครดิตบูโรของลูกค้าแล้วแล้วบอกว่า คุณไม่ผ่านเพราะติดประวัติในเครดิตบุโรถ้าเกิดเหตุผลแบบนี้นะครับเกิดขึ้นมาจากปากธนาคารคุณขอเอกสารยืนยันจากธนาคารนะครับทาเป็นเอกสารยืนยันว่าที่กู้ไม่ผ่านเพราะประวัติเครดิตบุโรคุณไม่ดีนะถ้าเกิดถ้าเกิด reject c a s เพราะกรณีเครดิตบุโรนะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ reject c a s เพราะกรณีเครดิตบูโรมันไม่จำเป็นต้องออกหนังสือก็ได้นะแต่ถ้าเกิด reject c a s เพราะเครดิตบุโรต้องต้องจำเป็นต้องออานหนังสือยืนยันนะ ก็ไม่ผ่านเพราะอะไรอ่าแต่ถ้าเกิดบอกว่าอ๋อคุณกู้ไม่ผ่านเพราะเงินเดือนคุณไม่พอคุณกู้ไม่ผ่านเพราะเหตุผลบางประการอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดบอกกู้ไม่ผ่านเพราะเครดิตบุโรนี้คุณในฐานะผููกู้บอกเฮ้ยงั้นขอหนังสือมาเลยเดี๋ยวผมจะเอาหนังสือนี้ไปเช็คเครดิตบุโรฟรีเลยนะได้เช็คเครดิตบุโรฟรีเลยนะถ้าเกิดมีหนังสือตัวเนี้ยนะครับนะเครดิตบุโรเขามีหน้าที่เก็บรวบรวมประวัติเอาไว้เท่านั้นแต่เดี๋ยวจะไปเล่าเรื่อหาสาระกันต่อว่า มันมีดีเทลกันยังไงนะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนี่คือเครดิตบูโรนะคือประวัติในการชำระไม่ดีนะครับทีนี้มาดูในส่วนของแบ็กลิสต์คืออะไรแบ็กลิสต์ก็คือบัญชีดำเออฟังแล้วน่ากลัวนะผมเองเนี่ยติดแบ็กลิสต์นะตัวผมเองเนี่ยติดแบ็กลิสต์แต่ประวัติในเครดิตบุโรผมเนี่ยไอ้ที่มันไม่ดีเนี่ยมันไม่มีแล้วมองมไม่เห็นแล้วแต่ผมเนี่ยมีเครดิตบุโรอยู่ตัวหนึงที่ คือตอนนี้ถ้าเกิดเช็คเครดิตบูโรของผมเนี่ยจะเจอหนึ่งบัญชีที่เป็นประวัติดีนะประวัติดีแล้วมีวงเงินมาเกือบเ,เกือบยี่สิบปีแล้วนะครับใช้บริการแบงก์มายี่สิบปีแล้วประวัติดีด้วยนะเช็คเครดิตบูโรมาโอ้นี่คือถ้าเกิดผมเช็คเครดิตบูโรมาเช็คผมเจอเนี่ยนะคือผมประวัติดีเลยนะอาจจะกู้ผ่านเลยนะถ้าแบงก์ไม่เช็คแบ็กลิสต์ต่อนะเออถ้าแบงก์ไม่เช็คแบ็กลิสต์ต่อนะเขาเรียกว่าถังข้อมูล นะครับทางข้อมูลคือแบ็กลิสต์นะครับถ้าเขาไม่เช็คต่อนี่ผมปะผมผมกู้อะไรก็ผ่านนะผมบอกเลยตอนนี้ผมกู้อะไรก็ผ่านเ,นนเานพราะเครดิตบูโรผมประวัติดีประวัติไม่ดีมองไม่เห็นแล้วนะครับประวัติไม่ดีมองไม่เห็นแล้วแต่และเช็คแบ็กลิสต์ต่อเจอเลยของผมเนี่ยเจอเลยจริงๆเนี่ยมันควรจะเจอแบ็กลิสต์ผมเนี่ยหลายคดีนะแต่ว่าเช็คตอนนี้ให้เพื่อนเช็คให้ล่าสุดหรืออยู่อันเดียวติดอยู่อันเดียวแต่ว่า b a ็ k ลิสที่เช็คมาแลวเจอของผมเนี่ยจะจะับเขาเรียกว่าไงมันจบแล้วอะ่ะมันจบแล้วผมปิดเงินผมปิดหนี้ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันยังขึ้นอยู่นะครับแบ็กลิสต์ก็คือถึงขั้นคดีความอะ่ะนะครับถ้าเกิดคุณมีคดีความเนี่ยมันจะคือพูดไงถ้าเกิดคุณมีการโดนฟ้องร้องนะเอางี้นะยกตัวอย่างง่ายๆนะถ้านะฮะคุณ เป็นหนี้บัตรเครดิตมีสองคนมีสองคน <c oughs> ไอ,กอ้กอกับไอ้ขอเนี่ยเป็นเพื่อนกันไอ้กอเนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิตเหมือนไก่ขอเขอเป็นหนี้เดียวกันเลยวงเงินเดียวกันเลยนะครับวงเงินบัตรห้าหมื่นเท่ากันนะครับ <c oughs> เสียทั้งคู่นะแต่ว่า <c oughs> ไอ,อ้กอเนี่ยไม่จ่ายมาประมาณปีครึ่งประมาณปีครึ่งนะครับ <c oughs> ไอ้ขอก็ไม่จ่ายปีครึ่งเหมือนกัน แต่ว่าไอ้กอเนี่ยนะครับบังเอิญเนี่ยเ,เก็บเงินนะในระหว่างที่ไม่จ่ายปีครึ่งเนี่ยเก็บเงินแต่ขอไม่เก็บเลยเพราะว่าบอกว่าหมดสภาพกูไม่เก็บแรงสิ้นนะแล้วก็วันดีคืนดีเนี่ยเจ้านี้ทั้งทั้งกอและขอเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าคุณไม่จ่ายจะฟ้องนะอไอ้กอบอกว่าเฮ้ยอย่าพึ่งฟ้องอย่าพึ่งฟ้องเคลียร์นี้กันก่อนเดี๋ยผมพยายามจะหาเงินมาจ่ายนี่อ่าเจ้านี้บอกอ้าวเป็นนี่อยู่แสนหนึ่งดอกเบี้ยล่อไปแสนห้าแล้วลดให้ นะเหลือแสนหนึ่งเอาแค่ต้นดอกไม่เอาเอาจ่ายมาเลยแสนหนึ่งไอ้กอบอกอ่าโอเคงั้นเคลียร์ให้ก็เคลียร์เคลียร์ไปแสนหนึ่งจบก็คือปิดหนี้เรียบร้อยเป็นเป็นหนี้เสียแล้วปิดหนี้เรียบร้อยนะครับถามว่าขอไม่จ่ายมึงอยากฟ้องฟ้องเถอะกูไม่กลัวหรอกชีวิตกูไม่มีอะไรให้ให,ให้แลกแล้วอ่าไอ้ไอ้บัตรกูอ่ะไม,ไม่ไม่จ่ายนะไม่จ่ายฟ้องอ่ะก็ฟ้องขอไป ฟ้องขอเสร็จนะครับก็พิพภากษาพิพภากษาไปก็เท่านั้นเพราะว่าขอมันก็ไม่มีอะไรให้ยึดอยู่แล้วะนะเพราะฉะน,นั้นนี้จุดจบของทั้งกและขอต่างกันก็คือว่ากเนี่ยเป็นหนี้เสียแต่ปิดหนี้แล้วก่อนที่จะโดนฟ้องนะครับขอไม่จ่ายเลยเป็นหนี้เสียแล้วไม่จ่ายอะไรเลยปล่อยให้ฟ้องฟ้องก็พิพากษาไปก็ยึดทรัพย์ไม่ได้ไม่มีอะไรเพราะเงินเดือนก็ไม่มีแล้วพเพราะว่าเราออกจากงานมาขายลูกชิ้นปิ้งบ้านไม่มีเป็นบ้านของญาติพี่น้องมาอาศัยเขาอยู่ เงินในบัญชีเงินฝากก็ไม่ไม่เปิดเพราะว่าเดี๋ยวโดนยึดบัญชีก็เอาญาติพี่น้องไปเปิดบัญชีแล้วถือบัตร a อ m แทนนะครับสองคนนี้จะเจออะไรต่างกันนะครับก็เป็นนี้เสียแต่ปิดก่อนไม่โดนฟ้องก็ก็จะมีประวัติไม่ดีในเครดิตบโรนะครับนับจากวันที่ปิดไปประมาณสามปีนะเขาจะเก็บประวัติไว้คือประวัติเสียอ่ะประมาณสามปีนะครับ ส่วนขอเนี่ยนะครับก็เป็นหนี้เสียเหมือนกันนะแล้วก็เครดิตบูโรก็จะติดเก็บประวัติไว้ประมาณ 3%. ปีเหมือนกันนะประมาณ3ปีนะโอเคผ่านไป4ปีผ่านไปแล้ว4ปีก,ก็ตั้งต้นชีวิตใหม่ได้นะครับกลับมาทำงานประจำกลับมาทำงานประจำแล้วก็วันดีคืนดีอยากจะผ่อนลด อยู่ดีฟุกไงไปทํางานบริษัทที่ที่ดีอะ่ะแล้วก็เงินเดือนดีขึ้นอ้าผ่อนรถไอ้กอบแม่งเสียวจังหวะกูเคยมีประวัติในเครดิตบูโรด้วยวอ่ะกอบอกว่าอ้าไม่เป็นไรลองลุ้นดูวะเต้นบอกพี่ลองลุ้นดูไปเช็คบูโรดูดิพี่อ่ะกอไปเช็คเครดิตบูโรดูปรากฏว่าเฮ้ยไม่มีแล้วเว้ <laughs> ยใสสะอาดแต่ก็อาจจะไม่ผ่านก็ได้นะถ้าใสาสะอาดแต่เอาเป็นว่าไอ้ประเด็นใสสะอาดกูไม่ผ่านว่างอีกทีแล้วกันนะแต่เอาเป็นว่าพอไปเช็คเครดิตบูโรมาแล้วปรากฏว่า ไอกรไม่ไม่มีประวัติในเครดิตบูโรแล้วว่ะหลุดไปแล้วนะที่เคยไม่ดีเมื่อสามสี่ปีที่แล้วหลุดไปหมดแล้ว <c oughs> นะครับก็กู้ผ่านเพราะว่าฟแนนซ์บอกว่าคุณไม่มีประวัติที่ไม่ไม่เสียเลยนะอ่าแต่ว่าแต่ว่าในแง่ความเป็นจริงเนี่ยอ่าที่ผมยกตัวอย่างมาอาจจะไม่ไม่เป็นในแง่ความเป็นจริงร้อยเปอร์เซ็นคือในแง่ความเป็นจริงเนี่ยใครที่ประวัติใสสะอาดบางทีเขาก็ไม่ให้กู้เหมือนกันนะอ่าโอเค ไอ้ก,อก็กู้แบงก์กู้ไฟแนนซ์ลถผ่านซื้อ,อ,อนิสสันอัลเบล่ารุ่นใหม่ล่าสุดป้ายแดงมาขับไอ้ขอก็กลับมาทำงานเหมือนกันแล้วก็กลับมาทำงานออประจำเหมือนกันนะแต่ขอนี่มีความเสี่ยงที่อาจจะโดนอายัดเงินเดือนได้เพราะว่ามีคดีติดตัวอยู่ยังไม่ได้เคลียร์นี่แต่อันนั้นจะไม่พูดถึงแล้วกัน แต่ขอบอกว่าเฮ้ยมึงเช็คเครดิตบ e ูโรมึงไม่มีแล้วนี like ่ว่ะไอ้ขอบอกเฮ้ยเดี so, ๋ยวไปเช็คด yeah. ูบ้างไอ้ขอไปเช็คเครดิตบูโรดูปรากฏว่าขอก็ไม่มีเว้ยหลุดไปแล้วเหมือนกันเว้ยหลุดเหมือนไอ้กอเลยเอาละเห็นไหมกูว่ะไม่ต้องจ่ายนี่มึงอะโง่จ่ายเห็นปะกูเช็คเครดิตบูโรมากูก็หลุดเหมือนกัน้วจะไปจ่ายทําไมวะตั้งแสนนึงกูไม่จ่ายเนี่ยเออมึงอะโง่ไอ้กอเช็คบูโรมาแล้วปรากฏว่าไม่ไม่ไม่มีแล้วไอ้ขอก็ไปดาวน์ลดเลยครับ นิสันอเมล่าบอกดาวสามหมื่นแล้วออกรถเลยนะครับไอ้ขอก็อลดเอาเงินไปดาวปรากฏว่า <c oughs> จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านไฟแนนซ์ Finance บอกว่าพี่ติดแบ็กลิสไอ้ขอบอกไม่ติดก็เครดิตบูโรผมมันไม่มีแล้วผมเช็คมาไม่มีพี่เครดิตบุโรพี่มันไม่มีจริงแต่พี่แบ็กลิสนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่าไอ้ขอก็จะกู้ไม่ผ่านเพราะมันติดแบ็กลิสนะครับคําว่า เวลาเรายื่นกู้แบงค์เนี่ยแบงก์เ็าเช็ค2ขยักนะบางแบงค์ก็เช็คขยักเดียวคือแค่เครดิตบูโรแต่บางแบงค์ก็เช็คแค่บองแบงก์ก็เช็ค2ขยักนะครับก็คือว่าเช็คเครดิตบูโรคือที่เขาให้คุณเซ็นยินยอมเช็คเครดิตบูโรอะนะกูต้องเซ็นยินยอมเขาถึงเช็คเครดิตบูโรคุณได้แต่แบ็กลิสอะคุณไม่ต้องยินยอมนะเขาเอาอทะเบียนบ้านไม่ใช่สิหมายเลขบัตรประชาชนชื่อนามสกุลน,นะครับไปคีย์ดูข้อมูลในระบบถังข้อมูลที่เรียกว,ว่าแบ็กลิส นะครับอันนี้ไม่หลุดนะผมยังไม่หลุดเลยอืมทุกวันนี้ถ้าเกิด <c oughs> ผมไม่กู้เนี่ยเครดิตบูโรผมเจ๋งอยู่อันนึงดีแต่ถ้าเกิดมันเช็คแบ็กลิสต์มันเจอถ้ามันถ้ามันอยากที่จะให้ผมก็มถามพี่ไอ้แบ็กลิสต์พี่เคลียร์ไปยังผมบอกเคลียร์แล้วผมมีเอกาสารยืนยันการเคลียร์อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นไรพี่งั้นก็งั้นถ้าพี่เคลียร์แล้วก็เอาเอกาสารยืนยันการเคลียร์มาให้ดูหน่อยอะนะครับ ก็ไปเคลียร์ให้เขาดูว่าอ่ะโอเคพี่เคลียร์จบล,ละคดีมันหลายปีละโอเคเอาเราให้นะครับแต่ถ้าไย,ยกตัวอย่างในขอมเมื่อกี้นะมันไม่มันไม่ทำเลยเลยเครดิตบูโรจนปล่อยให้บูโรมหลุดไปเองอะแต่แบ็กลิสมันยังอยู่แล้วไอ้ไฟแนนซ์รถบอกพี่ไอ้ที่พี่พี่มีแบ็กลิสอะพี่เคลียร์ย,ยางถ้าพี่เคลียร์เดี๋ยวเอาเอกสารการเคลียร์มาให้ดูแล้วเดี๋ยวจะอนุมัติล,ลดให้ก็ได้นะเพราะมันนานแล้วไอ้นี่บอกไม่มี หาไม่เจอผมผมเคลียร์ไปแล้วแะแต่ผมหาไม่เจออะไรเงียแปมันก็ไม่เชื่อนะเพราะนั้นเนี่ย Back แบ็กลิสกับเครดิบโรมันต่างกันอย่างงี้แบ็กลิสมันจะมันจะ <c oughs> มันจะเหนียวแน่นหนึบกว่ามันจะเป็นเหมือนแบ็กลิสมันจะเป็นเหมือนแผลเป็นนะ่ะแผลผ่าตัดที่เป็นรอยตะขาบอ่ะเคยรู้จักไหมใครเคยผ่าตัดสมัยก่อนเนี่ยถ้าแบบผ่าตัดแบบลวกๆอะ่ะหมอแบบผ่าเร็เวๆแบบ ผมเนี่ยผมมีรอยแผลแผลเป็นอยู่นะผมเคยรถชนเนี่ยหมอผ่า,ผาแบบตัดเอ้ยเย็บแบบลูกลวกอะ่ะเอาชีวิตรอดไว้ก่อนแล้วนะเป็นตะขาบเลยนะแบคทีเรีคือเป็นอย่างนี้แะผ่าไปยี่สิบสามปีปีก็ยังเห็นอยู่มันจะเป็นรอยนูนเลยแต่ไอเคดิบูโรมันอาจจะเป็นแค่แบบเหมือนกับเด็กวิ่งหกล้มแล้วถลอกอะ่ะแล้วคุณผ่านไปสักสี่ห้าปีคุณอาจจะมองไม่เห็นแล้วนะแต่แบคทีเรียังเห็นอยู่ตลอดเวลานะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเคลียร์แล้วเนี่ย คุณก็สามารถเอาเอกสารการเคลียร์ไปชี้แจงธนาคารได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ให้เราคุณมันไม่ให้คุณชี้แจงหรอกเพราะว่าพอถึงเวลาเนี่ยพอมันเจอว่าคุณติดแบล็คลิสมันไม่ให้เลยมันไม่ถามเรามันขี้เกียจทํางานบอกเลยใครเถียงก็ได้เจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยพอเจอแบล็คลิสแล้วอ่ะขี้เกียจทํางานนะครับบอกเลยไม่ผ่านไม่ผ่านที่ของพี่ไม่ผ่าน